มาสี่
ตรงนี้ครูไม่เลือกนะ ครูเลือกห้าตรงนี้ถูกไหม ถ้าครูเลือกห้าตรงนี้ อ่ะครูก็การนี้ไปก่อนปรากฏว่ามันยังมีจุดที่ยังไม่ได้ไปแตะต้องกับเส้นเชื่อมที่พุ่งออกจากจุดนั้นมีจุดไหนบ้าง เหลือแต่จุดนี้ถูกไหมครับใช่ไหมเพราะว่าจุดนี้เส้นนี้ก็ยังไม่ได้แตะเส้นนี้ก็ยังไม่ได้แตะเส้นนี้ก็ยังไม่ได้แตะถูกไหมครับ ใช่ก่อน งงไหม โอเคก่อน ใช่เนาะ อ่ะเพราะฉะนั้นเราจะเอาเลขไหนเข้ามาทดแทน เราก็ต้องเอาเลขห้านี้มาทดแทนถูกไหมครับ ใช่ไหม งงก่อน มันก็กลายเป็นตรงนี้เป็นอะไรเป็นห้า เมื่อกี้เปาเลือกตรงนี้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 ถูกไหมครับ
ครับ
ใช่ไหมเพราะนั้นมันไม่มีจุดไหนที่มันไม่ได้ใช้มันใช้หมดเลยถูกไหมแสดงว่าอย่างเนี้ยเราสามารถเขียนเป็นอย่างนี้ไปเลยก็ได้ อย่างนี้เลยก็ได้
ครับ
คือแบบมันจนบรรยายแล้วอ่ะก็ได้แบบนี้เลย นะครับ แต่ถ้าเปาเลือกเส้นนี้ถ้าเปาเลือกเส้นนี้ใช่ไหมครับมันเป็นลูกปิดเปาก็ต้องตัดทิ้งออกแต่ว่ารูปนี้มันเป็นลูกปิดจริง เฮ้ยไอ้นี่เป็นลูกปิดป่ะ
ไม่เป็นมันไม่มีจุดตรงนั้น
เออไม่เป็นเออไม่เป็นครูขอโทษครูดูผิดงั้นก็ตอบตัวนี้ไปเลยก็ได้ ทำได้สองแบบว่าใครจะเลือกห้าแบบไหนถ้าเลือกห้าตัวบน ถ้าเลือกห้าตัวบนบังเอิญตัวเนี้ยมันก็ไม่ได้เป็นลูกปิดถูกไหมก็ตอบไปเลย แต่ถ้าใครเลือกห้าตัวล่าง มันจะเป็นลูกปิดถูกไหมลูกหนูก็ต้องตัดตัวนี้ทิ้งเนาะ
คือแบบ
แล้วจุดที่ยังไม่ได้ยุ่งก็คือแค่จุดนี้จุดเดียวถูกไหม
มันไม่จำเป็นว่ามันต้องมีเส้น
เอาตัวเลขน้อยที่สุดมาแทน
เท่ากันทุกอันอ่ะ
โอเคเนาะ
แต่ห้ามมันเกินอ่ะ
นะคะเปิดหน้าสิบสี่เนาะเรื่องเซตนะ เปิดหน้าสิบสี่เรื่องเซต อ่ะเปิดเร็วเปิดเร็วเรื่องเซตเร็วเอาเล่มเปลี่ยนเล่มเปลี่ยนเล่ม ขึ้นมายังหน้าสิบสี่ เปิดหน้าสิบสี่นะครับเรื่องเซตนะโจทย์ปัญหานะครับโจทย์ปัญหาโจทย์ปัญหาเนี่ยมีสามแบบนะลูก โจทย์ปัญหาเนี่ยนะคะมีสามแบบหลักๆนะ เวลาหนูไปเจอนะ แบบที่หนึ่งนะคะให้ตัวตรงกลางมา ให้ตัวตรงกลางมาเนี่ยหนูจะใช้รูปช่วยก็ได้ หรือหนูจะใช้สูตรช่วยก็ได้ ครูแยกโจทย์ให้นะ แบบที่สองครับไม่ให้ตัวตรงกลางมา ตัวนี้ครูแนะนำให้ใช้สูตร ถ้าใครใช้รูปมันจะยาก นะครับ แบบที่สามเนี่ยให้แบบก้ำก้ำกึ่งกึ่ง
ไม่มัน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 มีวิธีดู ไม่เหมือนกันแล้วสูตรเนี่ย
ให้แบบครึ่งครึ่งกลางกลางมาเนี่ยนะครับ
สูตรนี้กับสูตรเนี่ยเหมือนกัน อยากไปสูตรที่ สูตรที่มันก็จำได้
อันนี้ให้กำหนดตัวแปร
เอาไปตัดมามันก็จำไม่ ใช่เลย อ๋อ ก็ต้องสี่นะ เออก็
โจทย์มีสามแบบนะ
ก็
ในเรื่องเซตหลักๆที่แยกให้แล้วนะครับ
สูตรมันอันเดียวกัน
จดไปตรงไหนก็ได้ ตรงตรงที่เป็นโจทย์ปัญหาถูกไหมตั้งแต่โจทย์ปัญหาตรงนี้สูตรจะมีสองสูตรนะคะ สูตรเนี่ยมีสองสูตร คือถ้าเป็นสองเซต
โอ้ โอ้
สูตรไม่ต้องจดนะ
ไม่มีสูตร โคตรเละเลย สี่ข้างเลย สี่ข้าง ไปว่า หลายฮะ จะโดนพีเตอร์แอบด่าอ่ะถ้ามาวันเดียว
อ่ะวิธีการจำสูตรฟังฟังฟังวิธีการจำสูตรนะครับ
ก็ แบบ ตอนเรียนสองวันเนี่ย แต่ว่ามึงเขียนไม่ทัน
ตัวนี้นะ A กับ B มันทับกันถูกไหม พื้นที่ตรงนี้มันทับกันนะครับ สูตรเนี่ย union union แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเอาหมดใช่ไหม คือถ้าเราดูเนี่ยเราแกะภาพมันจะต้องเป็นลักษณะแบบนี้นึกออกไหมครับ ใช่ไหมถ้าเราระบายหมดเนาะถ้ามันไม่มีเส้นตรงเนี้ย ถ้าครูลบเส้นตรงนี้ทิ้งถูกไหม มันก็เป็นรูปก้อนถูกป่ะ ใช่ก่อน
โคตรรวย
นะ
อย่างนี้เลย
อ่าทำไงมันเป็นรูปก้อนอย่างนี้ เราก็จะมีหนึ่งแผ่นก็คือ เอ็น เอ ถูกไหมลูกใช่ไหม บวกกับ เอ็น บี ถูกไหมแสดงว่ามันมีการทับกันถูกไหม แต่เราจะให้มันเป็นรูปก้นคือเรียบเป็นแผ่นเดียวกันหนูจะต้องลบตรงนี้ทิ้งเพราะตรงนี้มันทับสองชั้นถูกไหมครับต้องลบตรงนี้ทิ้งมันก็เลยลบตรงไหนลบที่ intersect ออก โอเคนะวิธีการท่องสูตรนะคะเอา เอ็น บี บวก เอ็น เอ บวก เอ็น บี แล้วก็ลบที่ซ้ำกันออก นะเพราะตรงนี้มีสองชั้นนะคะ อ่ะสามตัวก็เหมือนกัน สามตัวก็เหมือนกัน วิธีการทำก็คือเอา เอ็น เอ บวก เอ็น บี บวก เอ็น ซี ทับทับทับ มันก็จะทับเหมือนสามวงถูกไหมลูกอ่ะครูถามก่อนตรงนี้ทับกี่รอบ เฉพาะตรงนี้นะทับกี่รอบ
สอง
สองไอ้นี่ก็ทับสองสองใช่ไหมถูกไหม
สองสอง
แบบรูปนี้ เอ็น เอ บวก เอ็น บี บวก เอ็น ซี ถูกไหมครับ นะบวกบวกบวกกันมาเสร็จปุ๊บ
บอกน้ำครับ
เราอยากให้มันเป็นรูปแบบนี้ ใช่ก่อน เราก็ต้องไปไง
กูออกแบบทำ
ลบ
กูตาเลยไม่เคยตาเลย
ลบตรงไหนทิ้ง ลบบริเวณนี้ทิ้ง
ตาหวาน
ลบตรงนี้ออกไปก่อน
เป็น
ใช่ไหมลบ
มันดูไม่ออก
A intersect B ลบตรงไหนทิ้งอีก
แต่มันจะใสๆอ่ะ
ลบตรงนี้ออกไปก่อน
มันจะแบบ ไม่เหมือนตาปกติ
ใช่ไหมครับ แล้วก็ลบตรงนี้ออกไปก่อน
อยากทำอะไรอ่ะมันไม่ทำได้อ่ะ
ก็คือลบอะไร A intersect B A intersect A intersect C แล้วก็
ไอ้นี่ก็ทำอ่ะ เลเซอร์ เลเซอร์
B intersect C
เลเซอร์จริง
พอลบทิ้งเสร็จปุ๊บ
มันไม่ได้ทำจากตา
ปรากฏว่าอันนี้ลบไปกี่รอบ
ไม่แต่มันไม่สบายเลย
สามรอบ
มันบอกกู
จากกระดาษสามชั้น
คอนแทคไม่ได้สามเทียม
กระดาษสามชั้นนะ
แต่ถ้ามึงทำเลสิกก็
ลบไปสามรอบ แสดงว่าตรงกลางนี่โหว่ไหม
ครั้งเดียวอ่ะ ดีเลย
โหว่ถูกไหม กระดาษสามชั้นลบไปแล้วสามรอบ
มึงดูไอ้นี่ทำแบบนี้ กูตัดไอ้นี้ไว้
ตรงกลางโหว่ โหว่เนี่ยโหว่ไม่ได้
เจ็บ
เพราะเราอยากได้รูปนี้
เก็บเก็บ
เราก็ต้องเลยไปบวกกลับ
เจ็บ เก็บ
บวกตรงนี้กลับก็คือตัวสุดท้าย นะครับ A B C บวกนะครับ ลบส่วนที่มันซ้ำกัน ลบไปสามรอบตรงกลางโหว่เลยบวกกลับ นะครับ
ได้แล้ว
อันนี้ไม่ยากนะสูตรนี้นะ ไปท่องนะลูก เขาก็ท่องกันมาเป็นกี่สิบปีก็ไม่รู้นะ ท่องซะ
พวกไอ้พวกกูว่าได้หมดแล้วกู
โอ้นี่ครูโจทย์ให้แล้วนะ
ให้กูเรียนให้กูจบเรื่อง
โอ้ลักษณะโจทย์ เออลักษณะโจทย์ครูก็โจทย์ให้แล้วเนาะ ขอโทษ
ลืมดู
อ่า เปิดมา ตัวอย่างสิบหกครับ
ใส่เตะ
อ่า เปิดหน้าต่อมา เปิดหน้าต่อมา อ่า เวลาทำนะคะ อย่างข้อสิบหกเนี่ย หนูก็มาดูโจทย์ก่อน
โอเค
อ่า ข้อสิบหกครับ ดูก่อน เขาบอกว่าอะไรสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าแห่งหนึ่งใช่ไหม สำรวจรสนิยมทางอาหารนะครับ เจ็ดคนไม่กินไก่ หกคนไม่กินหมู ห้าคนไม่กินปลา สี่คนไม่กินไก่และหมู สามคนไม่กินไก่และปลา สองคนไม่ไก่ไม่หมู หนึ่งคนไม่กินทั้งสามอย่าง ครูถามก่อนมีกี่เซต
สามสิบ
สามเซตคือหมูไก่ปลาถูกไหม แต่แต่ละเซตคือไม่กินถูกไหมลูก แต่ละเซตนี่คือไม่กินถูกไหม
เออ
อ่าอันนี้ก็คือไม่ไก่
ขอตังค์ มึงก็ใส่ในกระเป๋า
ไม่ไก่ ไม่หมูไม่ปลาถูกไหม
กูเอาเหรียญให้กูเอาเหรียญมากูให้ไปกี่เหรียญ
ใช่ไหม
ให้เงินฟรีเหรียญ
ทีนี้ไม่ทั้งสามอย่างมันมีไหมลูก
ร้อยบาทกูรู้ว่ามันน้อย คือกูรู้ว่ามันน้อยบาท
มี
เออ
ถ้ามีปุ๊บ หนูใช้รูปก็ได้ถูกไหม
กูรู้ว่ามันมีค่าน้อยบาท
หนูก็ใส่ตรงนี้เป็นเลขอะไร
แต่มันโคตรบาทเลยสัส
เลขหนึ่ง ใช่ก่อนตรงกลางอ่ะเป็นเลขหนึ่งถูกไหม
กูต้องยัดใส่กระเป๋าตังค์กู
ไม่กินทั้งสามอย่าง ถ้าหนูเจอตรงกลางแบบนี้นะลูก ให้ทำโจทย์ย้อนขึ้นไปข้างบนนะ ให้ทำโจทย์ย้อนขึ้นไปข้างบนนะครับ เวลาวาดรูปนะ หนึ่งคนไม่กินทั้งสามอย่างใส่ไปก่อนนะครับ แล้วอ่านโจทย์ย้อนกลับขึ้นไปนะครับ อ่านไล่ขึ้นไปครับ สองคนไม่กินหมูและปลา ไม่หมู ไม่ปลา แปลว่าเป็นบริเวณนี้ถูกไหม แต่มีสองคนเอาไปแล้วหนึ่งตรงนี้ใส่อะไรครับ หนึ่งถูกไหม
ไอ้น้อย
สามคนไม่ไก่ไม่ปลาสามคนไม่ไก่ไม่ปลาใช่ไหมบริเวณไหนโยก
ตอนแรกไอ้เปียไอ้โมนะไอ้พวกข้างหลังไอ้น้อยไอ้โม กูว่า
บริเวณสองช่องนี้ใช่ไหมต้องเป็นสามคนถูกไหมลูก
นั่งด้วยกันนี่หว่าพวกไอ้ปีและไอ้โมนะแล้วอีนั่ง ไอ้น้อยกับไอ้
แต่ว่าเอาไปแล้วหนึ่งตรงนี้ใส่อะไรสอง
มันนั่งหน้ากับไอ้ กูก็พยายามกูไปเล่นห้องหนึ่งก่อน
สี่คนไม่ไก่ไม่หมูเอาเปาช่วยหน่อยสี่คนไม่ไก่ไม่หมู
ห้องรับผิดชอบ
ไม่ไก่ไม่หมูก็คือบริเวณตรงนี้ถูกไหม
แล้วห้องกูก็มีห้อง
สี่คนเอาไปแล้วหนึ่งตรงนี้เป็นสามใช่ไหมครับ
กู
ห้าคนไม่กินปลา
ก็ฉีกก็เก็บเหรียญเลย
ห้าคนเนี่ยไม่กินปลา วงทั้งวงเนี่ยคือไม่ปลา แต่เอาไปแล้ว